เปิดตัวแล้ว RAM Plus ระบบเพิ่ม RAM เสริมให้สมาร์ทโฟนได้มากถึง เจ็ด กิก ประเดิมใช้งานกับ Reno ห้า Series A เก้าสี่ และ A เจ็ดสี่ เร็วๆนี้ เปิดตัวแล้ว RAM Plus ระบบเพิ่ม RAM เสริมให้สมาร์ทโฟนได้มากถึง เจ็ด กิก ประเดิมใช้งานกับ Reno ห้า Series A เก้าสี่ และ A เจ็ดสี่ เร็วๆนี้ ล่าสุดทาง Oppo ได้เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่สำหรับใช้งานบนสมาร์ทโฟน โดยใช้ชื่อว่า RAM Plus ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านหน่วยความจำ RAM เพื่อช่วยให้การใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับ โดย RAM Plus เป็นเทคโนโลยีที่แปลงพื้นที่การใช้งานบางส่วนของ ROM ให้กลายเป็นหน่วยความจำ RAM แบบเสมือน หรือที่เรียกว่า Virtual RAM โดยจะทำให้ผู้ใช้มีพื้นที่ RAM แอปที่เปิดใช้งานเบื้องหลังก็จะลดโอกาสในการปิดตัวเองลงครับ ทาง Oppo ระบุว่าปริมาณ RAM เสริมที่จะได้จาก RAM Plus ขึ้นอยู่กับรุ่นสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ โดยในรุ่น Reno ห้า Series สามารถเพิ่ม RAM เสริมได้มากถึง เจ็ด กิก RAM Plus จะมีการปล่อยให้ใช้งานผ่านการอัปเดตระบบบริการเร็วๆนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับตอนนี้คือ Oppo Reno ห้า Series Oppo A เก้าสี่ และ Oppo A เจ็ดสี่ ซึ่งจะปล่อยให้อัปเดตตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนรุ่นอื่นๆคาดว่าน่าจะมีการประกาศออกมาเพิ่มเติมภายหลังนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ